บุญ ในความหมายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปรู้ไปเห็นกับผู้ที่ความรู้มันยังไม่สมบูรณ์นะ เข้าใจแตกต่างกันเหมือนความสุขที่มนุษย์เข้าใจกับความสุขพระอริยเจ้าท่านเข้าใจเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะเพราะความรู้ความเห็นมันแตกต่างกันไป บุญท่านในความหมายของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายถึงความบริสุทธิ์ คือทำจิตให้บริสุทธิ์จากความโลภความโกรธความหลง จิตผ่องใส อันนี้จึงเป็นบุญ ประการเดียวเท่านั้นคือทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ให้จิตนั้นปราศจากความโลภความโกรธความหลง อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งหมด อย่างนี้ถึงจะเป็นบุญ ผลก็คือความสุข